ขั้นตอนแรกนะครับ
คือการเปิดดิกครับ
เปิด Dictionary ก่อน เราจะเซตสูตรที่เราออกแบบมาลงในนี้ แล้วเครื่องนี้มันจะส่งไปที่หม้อนี้ ของงมสูตรก่อนอย่างอื่นไม่ยาก อันนี้เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับ ก็จะงงๆหน่อย เบียร์ประกอบด้วยส่วนประกอบหลักสี่อย่างนะครับ พื้นฐานก็คือมอลต์น้ำ hop แล้วก็ยีสต์นะครับ อันนี้คือมอลต์นะครับไทยบ้านเขาเกิดอย่างเกาะ
เขาห้าง
เข่าห้าง
เฮ้ย เก่าเลย
อ้าวเหี้ยชิบหาย สำหรับการบดมอก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ บดละเอียดมากก็ไม่ดีครับ มีคนสั่งสอนมาว่าให้บดพอให้มันหักครึ่งครับ คือเป็นมอมอหลักที่ใช้นี่เราใช้เป็น pale malt อันนี้เราเป็นเบียร์เบียร์พระนะครับ พระไนท์เขาจ้างให้ต้มนะครับ หลังจากเราบดมอเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้เขาเรียกว่า mashing นะครับ ก็คือการต้มน้ำแล้วเอามอเนี่ยแหละครับ ไปแช่เพื่อสกัดเอาน้ำตาลความหวาน แต่ว่าเราต้องใส่น้ำตามปริมาณที่สูตรเขากำหนดมานะครับ เปิดเครื่อง
ตาโปรไฟล์
คือว่าของผม
เบียร์พระนี่เด้อ
อ๋อเบียร์พระ มีชื่อนะครับ เบียร์พระ การต้มเบียร์ใช้เวลานานนะครับ
ถือว่า
ช่วงว่างแล้วก็นั่งคุยกันอย่างนี้ได้ครับ วันนี้เราอยากชวนคุยหน่อยว่าเบียร์ตัวนี้คืออะไร
จุดเริ่มต้น
ชื่อ จุดเริ่มต้นของเบียร์
ก่อนที่จะมาเป็นเวอร์ชันนี้
สูตรนี้นะครับ
เล่าที่มาที่ไป
ก่อนหน้านี้เคยต้มไปแล้วหนึ่งหนึ่ง batch ต้มไปให้พระบิดาครับ request มาว่าอยากมีเบียร์ craft ในงานสักหน่อย เอาแบบที่คนแก่กินได้ กินง่ายๆ กินได้เรื่อยๆ แอลกอฮอล์ไม่เยอะอะไรครับ ก็เลยออกแบบมาตอนนั้นเป็น pale ale เกษียณเกษียณ pale ale แอลกอฮอล์ สี่จุดเจ็ด ซึ่งทำออกมาแล้วมันบางมากกินง่ายมากครับยังกับน้ำเปล่าแต่เมาครับเมาดีขนาด ทีนี้สูตรนี้นะครับต้มอยู่นี้ก็คือเป็นสูตรปรับปรุงนะครับจากเบียร์ pale ale เกษียณก็คือปรับขึ้นนิดหน่อย ปรับแอลกอฮอล์ขึ้นนิดหน่อย ปรับ body ขึ้นนิดนึง เพื่อไม่ให้มันบางไปนะครับ ออกแบบให้มันเป็น pale ale ที่มีกลิ่น hop หน่อยๆ เป็น pale ale hoppy นิดๆ อยากได้ที่เบียร์ที่กินง่ายๆ แต่ว่ามีกลิ่น hop สไตล์เบียร์บนโลกใบนี้มีประมาณเท่าไหร่ครับ
แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ใหญ่ๆ ตามวิธีการหมักเป็นสองอันลาเกอร์กับ ale
ลาเกอร์กับ ale สองตระกูลใหญ่ๆในโลกนี้นะครับ มีลาเกอร์กับ ale ซึ่งมันต่างกันก็คือวิธีการหมักก็คือหมักคนละอุณหภูมิ
คนละอุณหภูมิและการทำงานของยีสต์เป็นหมักก้นถังหมักที่ผิว
อ่า อันไหนผิวอันไหนก้นครับ
ลาเกอร์
ลาเกอร์คือผิวก้น ส่วนที่เราทำอยู่นี้คือหมักจากข้างบนใช่ไหมครับชัวร์หรือเปล่าครับ เปิดดูครับ เปิดดูก่อน
ช่วยครับ หมักนอนก้น
ถูกต้องแล้วใช่ไหมครับ
ถูกครับถูกแล้วครับ
ตัวนี้เป็น pale ale นะครับ จะหมักจากข้างบนใช่ไหมครับยีสต์จะกิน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 ลงมา
ใช่ใช่ลอย และอุณหภูมิการหมักก็จะแตกต่างกัน
ลาเกอร์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ไม่เกินห้าองศาลาเกอร์
ส่วน ale ล่ะครับ
เดี๋ยวก็ประมาณสิบถึงสิบห้าหรือดันไปได้ถึงยี่สิบ
เบียร์สองประเภทใหญ่ๆ ไปทางลาเกอร์ก่อน ลาเกอร์เนี่ยมีแยกไปอีกไหมครับ เยอะไหม
ก็จะมีพวกพิลส์เนอร์มี dark lager โอ้เยอะเยอะเหมือนกันครับ
แล้ว ale ล่ะครับ
ale นี่เยอะ
แยกออกมาได้แปดแสนห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดชนิดครับ
ด้วยความที่ ale มัน หมักในอุณหภูมิที่สูงกว่า มันทำให้แบบมีลูกเล่นได้เยอะในทางคนทำคราฟต์เบียร์ส่วนมากก็เลยจะทำในทางนี้ซะเยอะ
เป้าหมายอยู่ที่ หกสิบสาม ตอนนี้ สี่สิบเก้า และแล้วนะครับ อุณหภูมิก็มาถึงอุณหภูมิ mashing นะครับ ก็คือ หกสิบสาม นะครับ แต่อุณหภูมิแท้อยู่นี่ครับ แล้วมันปลอม
ครับ
ยังไม่ถึงนะซ้ำครับ ประมาณ หกสิบสอง กว่าๆนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว
ได้กัน
แต่ได้ประมาณนี้ครับ แต่นี่ หกสิบสี่
อืม
นะครับ รอไป หนึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม
นี่คือขั้นตอนการสกัดน้ำตาล หรือเขาเรียกว่า mashing ทำไมเบียร์คราฟถึงแพง
เริ่มต้นเบียร์คราฟต์ในบ้านเราเนี่ยอย่างแรกเลยคือถ้าถ้าเป็นเบียร์ที่ติดสแตมป์คือมันโดนภาษีหลายหลายเด้งนะ
ก็คือเป็นเหมือนถ้าติดสแตมป์เนี่ยคือเบียร์นำเข้าจากต่างประเทศแน่นอน ไม่ใช่เบียร์สัญชาติไทย ก็เลยต้องมาบวกภาษีอีกภาษีสัมปทานมิตรภาษีศุลกากร ภาษีมูลค่าเพิ่ม
ถึงเราจะต้มในบ้านเราได้ตอนนี้แต่วัตถุดิบอย่างพวกมอลต์อย่างพวกอะไรอย่างนี้มันก็ยังเป็นการผูกขาดอยู่กับเหมือนผู้นำเข้าแค่รายใหญ่แค่ไม่กี่เจ้า
แล้วมันผลิตในไทยไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับคุณภาพมันมันไม่เหมือนที่นำเข้ามาครับ
ใช่
มอส่วนมากจะมาจากยุโรป ซึ่งตอนนั้นมันอากาศมันเขาปลูกแล้วมันดี แต่ว่าที่เจ้าใหญ่เขาทำราคาได้แบบนั้นถูกถูกไม่ถูกหรอกมันก็แพงอยู่ แต่ว่าราคาต่ำกว่าครับได้รับได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าต้นทุนเขาถูกครับ อย่างมอนะครับเขานำเข้าทีละเป็นแสนแสนตันได้อะไรเงี้ยครับผมพวกผมนี่ครับซื้อทีละกระสอบนี่ครับก็สมมติถ้าพวกเขาถ้าของเขาเนี่ยมอตกอยู่กิโลละยี่สิบบาทเนี่ยพวกผมก็สี่สิบหกสิบอะไรเงี้ยครับคือต้นทุนมันก็กันสามสี่เท่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปทำราคาให้ไม่ได้แบบเขาเนี่ยไม่มีทางครับสำหรับคนตัวเล็กตัวน้อยอย่างเรา เราต้องมีเงินมีปัญญานำเข้ามอเป็นแสนแสนตันเนี่ยแบบนั้นแบบเขานะครับ
ครับตอนนี้
เสร็จแล้ว
กระบวนการ mashing ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือการ splash
แต่ว่าก่อนนั้นเราต้องยกก่อนครับ
ไปทางเขาต้อง splash นะ
เพื่อสกัดน้ำตาลรอบสุดท้าย
ล้างเอาพวกน้ำตาลที่ยังหลงเหลืออยู่ครับ
เราก็จะได้น้ำเขาเรียก
น้ำ Excel
แทน เรียกน้ำเวิร์ด
Refractometer นะครับมันจะใช้หลักการหักเหแสงของแบบพวกน้ำตาลที่อยู่ในในน้ำ wort เราแล้วมันก็จะคำนวณค่าออกมาว่าในน้ำ wort เรามีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เราก็จะรู้ได้เบื้องต้นคร่าวๆว่า
คร่าวๆ
เป็น guideline อ่านี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าเอาน้ำ wort ใส่มันก็จะมีสีขาวๆขึ้นมาแล้วก็จะเป็นสเกล
มาใกล้แล้วนะครับ ตอนนี้
สวยครับ
อยู่ในช่วงก่อนจะเริ่ม boil นะครับ boil คือภาษาบ้านเราคือปรุงปรุงรสนั่นแหละเสียวขมเสียวหอมเสียว body หนาบางกลางเบา อะไรก็อยู่ในช่วง boil นะครับ หกสิบ นาที วัดใจเบียร์แตกได้ไม่แตกได้ก็อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ในช่วง หกสิบ นาทีนี้นะครับ รสชาติจะออกมายังไง เดี๋ยวเราจะวัด P-boil ให้ดูด้วยนะครับ P-boil ก็คือค่าความหวานก่อนที่เราจะต้มนะครับ เพื่อดูว่าพอเราต้มไปแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันจะออกมาตามเป้าตามสูตรหรือไม่นะครับ
ครับ
วิธีการก็นี่ครับก็เทมันลงไป
หนึ่งจุดประมาณศูนย์สี่สี่เจ็ดอะ
หนึ่งจุดศูนย์สี่เจ็ด
หนึ่งจุดศูนย์สี่เจ็ด
ตรงปะ การบอยนะครับ การใส่ฮอปช่วงเวลาที่แตกต่างกันมันให้ผลแตกต่างกันอย่างไรครับ
ฮอปเนี่ยถ้าถ้ายิ่งเราต้มนานอืมความขมที่อยู่ในตัวฮอปมันก็จะยิ่งละลายออกมาในน้ำเยอะมันก็จะทำให้เบียร์เรามีรสขมนอกจากนี้ก็อยู่ที่ปริมาณการใส่ด้วยใส่เยอะก็ขมเยอะต้มนานก็ขมนานขมมากต้มนานก็ขมมาก
อ่า อ่า ใส่เร็วขมมาก
อืม
ถ้าใส่ช่วงปลายๆท้ายๆจะได้อะไรครับ
ได้เป็นกลิ่นครับอโรมาความขมก็จะไม่ไม่เยอะอืมอยู่ที่ว่าเราจะอยากจะชูอะไรของฮอปออกมาอยู่ที่การออกแบบของเราล้วน
ครับ ก็ สไตล์เบียร์ขมๆหน่อยก็จะใส่ฮอปเยอะหน่อยแล้วก็ใส่เร็วหน่อยใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับผมอืม
อย่างตัวนี้นะครับ เบียร์พระ ของพระไนท์นะครับ
พระ
นี่ใส่ฮอปตัวแรกทันทีที่สามสิบครับ ก็คือเป็นเบียร์ที่ไม่เน้นไม่เน้นขมมาก ไม่เน้นขมเลย
อืม แต่ว่าการใส่ฮอปก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคือการใส่เยอะก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคือมันก็จะมีความพอดีของมันอยู่บางทีใส่ไปขมจน
มันโอเวอร์
เออเขียวจนเหมือนน้ำผักอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้ <laughs> แดกไม่ได้
แดกไม่ได้ สำคัญคือฮอปมันแพงด้วยครับ
ใช่ใช่ครับ
คือเราใส่เยอะมากแล้วก็ต้นทุนในการต้มหม้อนั้นก็จะมากตามขึ้นไปด้วยนะครับ
อืม สูงใช่อืม ก็เหมือนเราใส่ใส่น้ำปลาใส่เกลือนั่นแหละครับเวลาทำอาหาร
ก็ไหว ใช่ใช่ เหมือนใส่เครื่องปรุงครับ
ใส่เออใส่เยอะไปก็เค็มก็แดกไม่ได้เหมือนเดิม
ใส่ฮอป
หอมกรุ่นจากเตา
เหลือเวลา boil อีกสิบสี่ complete แล้ว ติ้งตองติ้งตอง นี่ครบ หกสิบ นาทีแล้ว ต่อไปก็คือขั้นตอนของการ hop stand ก็ต้องรอให้อุณหภูมิมันลงไปอยู่ที่ แปดสิบ องศาก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเห็น hop นะครับ hop ที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ hop stand นะครับ นี่อุณหภูมิที่ แปดสิบ แล้ว ก็ใส่ hop ลงไปแล้วก็คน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 แล้วก็ซิมเบิง
ซิมเบิง
นี่นะครับเขาเรียก hop stand เป็นการทำเพื่อเอากลิ่นเพิ่มนะครับจาก hop แล้วก็จับเวลาไปเท่าไหร่วะ สิบห้านาทีบอกว่า
อืม
สิบห้านาทีครับ เราจะ hop stand สิบห้านาทีตอนนั้นเราก็จะ cool down ช่วง cool down ก็เป็นช่วงที่วุ่นวายพอสมควรนะครับ
อ่าครับ
สำหรับการเตรียมอุปกรณ์นะครับระบบที่พวกเราเลือกใช้นะครับก็คือ
Counter Chiller
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
Counter Chiller ครับ
ก็คือน้ำเย็นกับน้ำ wort เบียร์จะแล่นตามกันเลย
อืม
ก็เราจะเอาน้ำเบียร์ออกมาทางนี้นะครับปื๊ดมาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็จะวน วนสวนกับน้ำเย็นที่จะเข้าจากตรงนั้นเดี๋ยวนะใส่ละนี่ครับ
นี่นี่
น้ำเย็นจะเข้าตรงนี้นะครับ น้ำเย็นก็จะมาจากตรงนี้น้ำเย็นตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ตรงนี้ไว้แล้วก็เพื่อมาก็จะวิ่งสวนกันในนี้
อืม
ก็จะแลกเปลี่ยนความร้อนความเย็นกันในนี้
อืม
นะครับ แล้วเราก็จะวัดวัดที่ปลายท่อนี้หรือวัดในหม้อนี้นะครับ ว่าได้อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วหรือยัง หลังจากนั้นถ้าได้แล้วปุ๊บเราก็เอาลงถัง
โอ้ห่อนอยู่ตอน
นะครับเป็นถังหมักนะครับ เราแช่น้ำยาสตาร์แซนไว้นะครับ
ในที่สุดเวลาที่เรารอคอย
แต่ แต่จะแจ้งจนมืด
เออ
ก็ได้อุณหภูมิปลายท่อนะครับ เราใช้หลอดจากปลายท่อนะครับ เราไม่รอมาทั้งหม้อนะครับ ปลายท่อตอนนี้อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าได้แล้ว
ถังนี้เราผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ หลังจากนี้เราใส่ถังปุ๊บสองถังกับถังโน้น แล้วเราก็จะทำการใส่ บุคคลสำคัญลงไปนะครับ
อืม
พี่ยีดของเรานี่เอง
ยีด
นะครับ ถ้าไม่มีพี่ยีดเขาก็ไม่มีทางเป็นเบียร์นะครับ
อืม
ให้พี่เขาลงไปทำการทำงาน แล้วก็ให้เขาหมักกินน้ำตาลจนหมดจนครบ
ก็รอ
แล้วก็ถ่ายลงถัง แล้วก็หมักบ่มไว้ครับอัด
อืม
ซี โอ ทู ให้เบียร์มันมีความซ่า หลังจากนั้นก็บ่มไว้แล้วก็เซตครับ รับประทานได้
แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการ
นี่สุดท้ายคือล่าง
อ๋อ <laughs> ลองสุดท้ายครับ ขั้นตอนลองสุดท้ายนะครับ หน้าตาของน้อง
นี่เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ เขามีชีวิตนะครับ
ที่กำลังจำศีลอยู่
ผมรู้เรื่องตอนแรกผมตกใจมากครับ มันมีชีวิตจริงๆเหรอ
อืม
ออกไปแล้วครับ ผู้เล่นคนสำคัญของเรา
เอาไปทำการ
ไฟก็จะสั่น
เตือนเตือนลูกเตือน
เดิน เดิน มันสนุกตรงนี้แหละครับ มาลุ้นว่าเราจะทำได้ตามสูตรที่เราออกแบบมาไหม ใช่ล่ะ โอ จี Original Gravity นะครับ อยู่ที่หนึ่งจุดศูนย์ห้าสอง
หนึ่งจุด
ค่าที่ได้ออกมานะครับ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ห้าห้า ครับ ถ้าเกินเป้าแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็แอลกอฮอล์ก็จะเยอะกว่ากว่าที่ตั้งไว้นิดหน่อย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับว่าน้องจะ
ทำงานไหม
ทำงานได้ดีมากแค่ไหน
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีการพิธีปิดก็คือล้างอุปกรณ์
หลัง
ตู้หมักก็จะไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขานะครับ ก็จะมีเนี่ยครับเขาเรียก
เทอร์โมสแตท
โอ้เทอร์โมสแตทตัวนี้ก็จะล็อกอุณหภูมิไว้ที่ สิบแปด ไม่เกิน ยี่สิบ ก็คือถ้าอุณหภูมิมันเย็นเกินหรือร้อนเกินเนี่ยเครื่องมันก็จะตื่นขึ้นมาทำงาน อุณหภูมิของเราก็วัดจากน้ำจริงๆ เพื่อให้มันเหมือนอุณหภูมิน้ำเบียร์ที่เราต้มมา อันนี้คือตู้หมักไปเอาน้องมานอนกัน ทำไมเราต้องจดค่า โอ จี ไว้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวในตอนที่น้องยีสต์กินอิ่มแล้วเราจะได้มาวัดทีครับว่ามันจะเหลือเท่าไหร่โดยปกติ โอ จี ที่เราวัดไว้ค่ามันจะลดลงจนถึงจุดที่พอน้องยีสต์อิ่มแล้วจะเป็นเรียกว่าเป็น เอฟ จี Final Gravity
ครับแล้วเราจะไปเข้าสูตรคำนวณออกมาจะเป็น
อ่า
ปริมาณแอลกอฮอล์สุดท้ายที่เราได้จริง
ใช่โอจีโอ จี ลบ เอฟ จี อ่าเราจะเอามาคำนวณเป็นแอลกอฮอล์
ๆใช่ ที่เหลือก็คือล้างตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดีมากถ้ามาช่วยกันล้าง การเอาลงถัง keg นะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาเบียร์จากถังนี้นะครับลงถังนี้อื่นแล้วก็ทำความสะอาดอุปกรณ์นะครับล้างด้วยน้ำยา Star San อันนี้เราแช่ไว้แล้วนะครับ Star San อยู่ข้างในนี้นี่เขาเรียกว่าไซฟอนนะครับหรือว่าการลักน้ำนี่นะครับเรียบร้อยในระหว่างนี้นะครับเราก็ทำการเอาวัด โอ จี ด้วยปึ๊บนี่ครับมีเบียร์อยู่ประมาณนี้ก็รอครับเรียบร้อยนะครับถังแรกก็ทำการปิดฝาปิดฝานะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการเขาเรียกว่าอัดแก๊สนี่แหละบ้านเฮาเอิญนะตอนนี้เราก็อัดไปแล้วหนึ่งรอบเราต้องทำการปล่อยออกก่อนเพื่อไล่ออกซิเจนนะครับแล้วก็อัดใหม่ปล่อยแล้วก็อัดแล้วก็ปล่อยอัดแล้วก็ปล่อยประมาณสามครั้งครับเท่าที่เคยไปร่ำเรียนมาเขาบอกมาแค่นั้นเรียบร้อยนะครับถังแรกของเราอีกถังหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับเราจะได้วัด เอฟ จี กันแล้วขั้นแรกครับล้างด้วยน้ำยา Star San จุ่มลงไปแล้วก็หมุนเลยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะได้ เอฟ จี เท่าไหร่ได้ละเลขอะ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสี่ เหมือนน้ำท่อมยิบหายมีการอัดคาร์บอนแบบรวดเร็วนะครับเราก็จะได้กินทันทีกินเบียร์พระแล้วเป็นยังไงบ้างครับกินไปเยอะไหมวันนั้นได้กินเยอะไหม
ประมาณสองสามแก้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
รสชาติก็
ดีครับสุดยอดเลยครับ เป็น pale ale ที่ malty มากครับ
ก็เป็น pale ale อ่ะ
ได้กลิ่น hop ไหม
ก็มาอยู่ครับ
มาอยู่ใช่ไหม
มาอยู่
มานิดมาเยอะไหม
มาไม่เท่า ไอ พี เอ
โอเคแน่นอนครับแต่ว่าแต่ว่ามันได้กลิ่น hop อยู่ใช่ไหมเออ
ได้กลิ่นมีมีมาอยู่
ก็ก็กินง่ายอยู่
ง่ายครับ
แล้วก็มีกลิ่น hop ด้วย
ใช่ครับ
กินเข้าไปนึกว่ากินซีรีแลกผสมโซดาโดยรวมแล้วแม่งอร่อยครับ อร่อยเหี้ยๆชอบ
กูไม่ได้ทำ body เป็นไงครับ body
body ก็ผมชอบนะ มันหนาหนาดิ
หนาอยู่ใช่ไหม
หนาเยอะไม่ไม่บางจนเกินไป
กูชอบอ่ะกูชอบคน malty ชอบอ่ะเออมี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 กลิ่น hop มีกลิ่น
hop ได้ มีกลิ่นมอไหม มี
hop hop แบบนิดนิดไม่นิดหรอกก็โอเคในปริมาณที่คนคนที่ไม่แดก พี ไอ เอ นี่แดกได้
พี ไอ เอ เหี้ยอะไร
เออ ไอ พี เอ พี ไอ เอ <laughs>